มะเขือเทศไม่กิน มันมีความลายปัด เอา โอเค สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ก็วันนี้เราต้องจะทำ Productive day ใช่ไหมก็แบบว่า ทดลองนอนไวตื่นเช้าแบบเพื่อที่จะได้แบบว่ามีเวลาทำ activity หลายๆอย่างดู
To me, love isn't pain, I can't explain it. You make me do things I would never do. Acting like we're inside a movie. So kiss me before you go. I don't know a single word encapsulated how I feel. My sentences run off the page. You take up my space. Decipher poetry when I can't think. 'Cause when I'm lying.
ก็มื้อเช้านี้นะคะทุกคนไม่ได้ทำอาหารนะคะเพราะว่าขี้เกียจก็เลยสั่ง Delivery นะคะทุกคนมื้อเช้าวันนี้ของเราเป็นมักกะโรนีเบคอน <laughs> น่ากินมาก น้ำที่เป็นของโปรดตลอดกาลนะคะก็คือมิคุชะ เป็นชาเขียวมะลินะคะแล้วก็ใส่ อ๋อใส่มุกบุกแต่ว่าทำไมเขาให้หลอดเล็กมา มันจะดูดมุกได้ยังไงอะ คิดว่า เวลากินมักกะโรนีอะ เราชอบใส่ผงปาปริก้าปะเพราะว่ากินกับซอสอย่างเดียวอะ เรารู้สึกว่ามันจืดอะ มันจืดไปอะมันเลี่ยนมันได้แค่แบบซอสมะเขือเทศใช่ไหมคนมันแอบติดเผ็ดนิดนึงอะเนาะทุกคนมันก็เลยแบบก็ขอสักนิดละกันเบคอนค่ะทุกคน คือสวย จริงๆค่ะทุกคนเราอยากลองทำอาหารดูนะเป็นเหมือนอาหารคลีนป้าแบบ เห็นแล้วคือมันน่ากินนะคะทุกคนแต่แบบว่าเราเป็นเด็กอ้วนอะ เราชอบกินแบบ ซอสชอบกินแบบว่าเบคอนชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบน้ำหวานชานมไข่มุกอีกคือแบบ ทุกคนคะไอ้ที่ใส่พวก ชุดชั้นในของเราอะเราอะไปซื้อมาเป็นของอันนี้น่าจะของโมชิโมชินะแล้วก็อันนี้ของโรบินสันที่ว่า60 บาท ส่วนตัวเราชอบของโมชิโมชิอะเรารู้สึกว่า มันมีความลายปักตรงนี้แล้วก็ ผ้ามันดูหนากว่าค่ะทุกคนเห็นปะมันดูหนากว่า คือ ไม่รู้นะว่าหนามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าเรารู้สึกเราชอบแบบนี้ของโมชิโมชิค่ะแต่ว่าของโรบินสันก็ดีเหมือนกันนะเผื่อใครชอบแบบให้มันแบบไม่ได้หนามากนะ
I guess I'll wait for you to come. I know it's fate, temptation's tongue. I'll follow you into the blue.
ว้าย
I'll be there. So won't you I'm a happy, happy balloon. I'm a
อาหารกลางวันวันนี้ค่ะเป็น อะโวคาโดอุ๊ย <laughs> น้ำผึ้งไหลอะโวคาโดราดน้ำผึ้งกับกล้วยราดน้ำผึ้งไปกินก่อนเพราะว่านัดเพื่อนไว้ด้วยนะคะ
มีโน้ตบุ๊กแนะนำไหม
โน้ตบุ๊กเหรอ
ยังไม่ได้
อืม
แต่รู้สึกยังไม่ได้คิดเพราะแบบรู้สึกว่าถ้าคิดมันก็ต้องใช้เวลาลงไปดู รีวิวต่าง
เอากล้องไปตั้งถ่าย
ๆอืม เออคนตั้งกล้องถ่าย
เออ
ทำให้คนรูปเก่า
มันเป็น แค่ไฟล์ใช่ไหมแล้วก็ใส่สูทสีดำเฉยๆใช่ไหมเออแต่ทำเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะไอ้ มัดผมสูทดำ แล้วก็คอเสื้อคอปกใช่ไหมแค่นั้นใช่ไหม ยูริเดี๋ยวเขาไปดูภาพแป๊บนึงนะเขาปั่นภาพไว้แป๊บนึง
เห็นจะอยู่ในใจ ฉันไม่เป็นไรเลย
พยายามแล้ว
Your honey water wine, you make me
ไม่มีอะไรแล้ว
ผักกาดขาวห่อเบคอนห่อ
ต้องเป็นหมู
หมู
Your morning sunshine
สามชั้นต้ม
เบคอนก็ได้
dreams, I'm feeling fine.
ได้ เนี่ยอันเนี้
979
ยคือที่เราซื้อเนี่ยเอาแบบนี้ไหมน่ากินดิเออนี่มันใส่ในพวกสปาเกตตี้ไม่ใช่หรอ
ก็ใส่ในอันนั้นได้อ่ะ
หมดอายุ 26-5
เอาแบบไหน
Feel alive.
หนูอยากกินเบคอนมากกว่า
Will you dance with
อ่ะเบคอนก็เบคอนนะครับ
เบคอนนะ แค่เบคอน
Honey, water, wine, you make
งั้นเอาผักกาดขาวไปหัวหนึ่งไหม
อืม
เอาไปหัวหนึ่งนะ
Your morning
หนูก็เลือกไม่เป็นอ่ะเอาแบบไหนเดีย
dreams I'm feeling fine.
วนอยู่โซนค่ะ โอ้โหเป็นหวีเลยเหรอเป็นหวีก็คือกินไม่หมดนะ
ก็นี่ไงซื้อแบบเขียวๆไง ไม่นี่อย่างนี้เท่าไหร่
มันเยอะ
เนี่ย25สี่ลูก
ลูกละ9 บาทเหรอ
อ่า94 94
36 บาท 94 36ป่ะ9 1 9 9 2 18 9 2 9 4 36
อ่า แล้วก็เลือกแบบที่มันเหลืองอันนึงที่เหลือเขียวมันก็จะรอเวลาได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ยกินได้แล้วกล้วยหอม
แต่ เออก็ได้นะ
เนี่ยแหละที่เหลือรอเขียว
เอาไปแบบลองลูกเล็กๆดู
Will you dance with me?
วิธีการเลือกเหรอ
All about the night. You can follow
อันนี้ต้องชั่งด้วยไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
Your morning sunshine when the dreams aren't feeling fine. You're a eucalyptus leaf, you make my muscles sweet. You're sweet moonshine and
จอดไว้ก่อนก็ได้มั้ง
finally feel
ก็ไข่ด้วยใช่ไหม
เอาจริงๆเอาแพ็คเล็กไปก็น่าจะได้ปะ44 บาทหมดอายุวันไหนอะคะ
26ครับ
โอเค ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่มันคือชิ้นอะไรอะ
เออเชดดาร์ชีส
เชดดาร์ชีส20 แผ่น
อันนี้ก็ 10แผ่น
10 แผ่นอ่ะก็คือได้20 อัน งั้นหนูเอาของอันนี้เข้าในนี้ก่อน
ของเล็กๆแต่ข้างหลังอีกก็ได้นะ
นี่ ใส่ในนี้
โอเค
เย้เสร็จแล้ว
Sitting in my room, just strumming my guitar, just I'll be discarded.
ว้าว ตอนทอดก็คือไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ เพราะว่า เหมือนตัวเบคอนอ่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีน้ำมันอยู่แล้ว เหมือนเอาน้ำมันจากแบบทอด
Songs. That's alright, hella sad songs to do. But here's the truth, it's 'cause of you that I don't wanna write a sad song. Taking me back to our last talk, making me feel like after all this time I still need to ask if I can come out and need you. But sad songs will bring us together. Sad songs will make you feel better. And I might write another 100 songs or two, but I don't wanna write another sad song about
ต้องอธิบายเพื่อนๆที่แบบยังไม่เข้าใจนะคะว่าแบบไอ้ productive day มันคืออะไร ถ้าให้แปลตรงตัวตามภาษาอังกฤษของมันเลยมันก็คือวันที่แบบวันที่มีประสิทธิภาพวันที่มีประสิทธิผลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือมันเป็นวันที่เราตั้งใจจะทำอะไร ตาม plan ตาม list ของเราที่แบบ ตั้งใจไว้นะคะแบบไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบ การบ้านทำงานบ้าน ฝึกซ้อม ไปดูหนังไปเที่ยวผ่อนคลายกินอาหารอร่อยๆทำอาหารดีๆหรือแม้แต่การนอนจริงๆก็เป็น productive day อย่างหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮิวร่างกายพักฟื้นร่างกายของเราเนาะแล้วก็ส่วนตัวเรามีความรู้สึกว่าเราได้ทำ activity มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่า มันตื่นนอนตอนเช้าด้วยแหละเพราะว่าปกติเราเป็นคนตื่นนอนตอนบ่ายใช่ไหมก็เหมือนเป็นการบังคับตัวเองไกลๆแหละว่า มีเวลาให้ทำกิจกรรมนี้ได้มากขึ้นนะไอสิ่งที่เรา list ไว้กิจกรรมต่างๆที่เรา list ไว้มันก็เลยเสร็จหมดแล้วก็โดยส่วนตัวเรานะคะก็คือเราคิดว่า productive อะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาค่ะทุกคนอย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาอาจจะมี routine ที่เป็นช่วงตอนกลางคืนหรือว่าเขาอาจจะแบบมีความ active ช่วงตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เคยเป็นนะเรามีความรู้สึกว่าแบบตอนกลางคืนเราจะมีความแบบมีไฟในการทำอะไรเยอะมากขึ้นมีความคิด สร้างสรรค์ต่างๆในช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ นั่นแหละ คือมันขึ้นอยู่กับ routine ของแต่ละคนจริงๆแบบมันไม่จำเป็นว่าต้องนอนแบบตื่นเช้าแล้วทำกิจกรรมต่างๆนะจริงๆตอนกลางคืนมันก็ทำได้ค่ะทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนก็อย่าไปเครียดแล้วก็อย่าไปกดดันมันมากเกินไปนะในการทำ productive day อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบบางทีเราจะเห็น บางคนมี activity เยอะมากแล้วเราแบบว่ามี activity น้อยคือ productive day เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรามี activity เยอะหรือ activity น้อยนะมันเป็นเหมือนแค่ว่า ให้เราทำในสิ่งที่เรา plan ไว้ ให้มันเสร็จก็โอเคแล้ว หรือถึงแม้มันจะไม่เสร็จมันก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่อยๆทำไปแบบชิลๆเนาะหรือแม้กระทั่งวันนั้นทุกคนไม่ได้อยากจะทำอะไรเลยอยากจะนอนเฉยๆมันก็ไม่ผิดนะคะทุกคนมันก็โอเคแบบ fine สบายมากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพักผ่อนร่างกายของเราเนาะเป็นการ productive day อย่างหนึ่งสำหรับเรานะเราคิดว่างั้นนะสุดท้ายแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะคะฝากกดซับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจะพยายามอัพคลิปมาเรื่อยๆเลยค่ะ บ๊ายบาย